ไปตกปลาหมึกก่อนใช่ไหมพี่เจ
ใช่
ตกปลาหมึกก่อนแล้วก็เดี๋ยว ตอนเช้าค่อยไปตกอินทรีแล้วก็นี่เรือลำนี้ กูนอนบนเนี้ย นอนบนเนี้ยคืนเนี้ย นะไม่นอนไม่นอนไม่นอนเราต้องไม่นอนดินะ โอ้โดนโดนโดนโอ้ย โดนครับโดนโดนครับโดน โดนโดน
เฮียเฮียเฮีย
เออ ทีนี้ไปไหนพี่เฟิร์ส
ไปประจวบครับผม
ตามใจพี่เฟิร์สบ้างไปทะเลฮะ <laughs> ไม่ได้ตามใจ บอกผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะไปประจวบก็ไปตกปลาทะเล เดี๋ยว เนี่ย ตอนนี้กี่โมงวะ
ตอนนี้8:03ครับ
เฮียสายอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพยายามไปถึงนู่นประมาณสัก9 โมงเพราะว่าเขานัดไว้10
Okay.
โมงดูดิว่าทันเปล่านะฮะเดี๋ยวไปรังสิตก่อนเดี๋ยวไปรังสิตก่อนเดี๋ยวไปถ่ายที่นู่นต่อรีบก่อนไป มาถึงแล้ว เฮียมาช้าไปหน่อยเพราะตากล้องเลย
เอา
โทษ
ครับ
นี่ผู้ร่วมทริปผู้ร่วมทริป
ต้องบอกว่าผู้จัดทริป
ผู้จัดทริปผู้จัดทริปพูดผิดเอง
ไอเนี่ยผู้ร่วมทริป
ไปเลยปะ
ไปเลยไปเลยใส่เพราะใครเนี่ย เพราะเราใช่ไหม
ไอ้ตากล้อง
โอ้
ตากล้องมาสาย
ผิดนะตั้งแต่ครั้งแรกนะเรา ไม่ให้กินยาเมา
เฮียช่องอะไรนะ นี่ใครอ่ะ เฮียอ๋อ รู้จักแต่เฮีย นะฮะนี่ FC ตัวน้อย นี่ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย ขอบคุณครับ
Okay.
ตอนนี้เราก็ถึงหมายแล้วนะครับถึงหมายแล้วเดี๋ยวลองดูป้ายหน่อยโชว์ป้ายหน่อย
หมายแล้ว
หมายแล้วข้าวกินข้าวหาอะไรกิน
ก็อันนี้ก็ตลาดนัดวัดสันเจ้านะครับตลาดน้ำวัดสันเจ้าแต่วันจันทร์เขาหยุด แต่เขาพอมีขายของ
ได้อร่อย ธรรมดาครับเจอ FC อีกแล้ว นะฮะนี่หนุ่มน้อยสองคน อันนี้ใครนี่ใคร เอาเงียบเลย จำชื่อไม่ได้ มาถ่ายรูปก่อนมาเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไหม นั่นน่ะไม่ธรรมดาฮะ ไป พูดต่อไปแล้ว มาคืนนี้เราก็ลงเลย ไปตกปลาหมึกก่อนใช่ไหมพี่เจ
ใช่
ตกปลาหมึกก่อนแล้วก็เดี๋ยว ตอนเช้าค่อยไปตกอินทรี
โอเค
นั่นแหละเนี่ยเรือ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปตกปลาหมึกกันก่อนครับ
ประมาณนั้นแล้วก็นี่เรือลำนี้ ดู ก็คือ กูนอนบนเนี้ย คืนเนี้ย นะไม่นอนเราต้องไม่นอนดินะ
จะนอนยังไงเอานี่วะ
ขนของก่อน ไป มาแล้วจะลงแล้วจะลงเรือแล้ว นะครับไป
ไปบอล
นี่เฮียโป้งนะครับแล้วก็นี่พี่
สวัสดีครับน้องใหม่ครับน้องใหม่ครับ
เจครับพี่เจครับ อ๋อมือใหม่มือใหม่
ฝากด้วยฮะ มือใหม่ครับฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องมาสอนหน่อย
แก๊งมือใหม่ครับ
แก๊งมือใหม่
ฝากด้วยครับฝากผลงานด้วยนะครับ
แก๊งมือใหม่นี่ไต่ก็มือใหม่ด้วยนะนี่
ไต่
ไต่นี่มือใหม่
มือใหม่เลย
ใช่เพิ่งออกทะเลมาเนี่ย
ออกทริปแรกครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเตรียมตอนนี้เตรียมของแล้วขนลงก่อนแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปตกปลาหมึก ซ้ำ Yo นี่ yo yo what's up man
โยนี่เสียงของเด็กวัดจริงอะไรงั้นใช่ป่ะ ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ yo
อ๋อโยแบบพี่นี่อะไร โยโย
yo what's up man
โยแล้วนี่ก็เสียงของเด็กวัดไม่ใช่ อันนี้ก็คือโยธกา
โยธกา
โยธกา
ไม่ใช่อันนี้โยตกมือ
อ๋อเหรอ
โยไม่เกี่ยวกับกา
อ๋อโอเค
ไปแล้ว
ก็อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ใช้ในการ
ตกหมึกครับ
ตกหมึกนะโอเค
ว่าแต่ผมอยากตกปลาไง
อือฮะ
วันนี้เอามาตกปลา
อือฮะ โอ้
สายขัดสายขัด
คือเขาจะแบบเขาจะฉีก
แต่จะฉีกไงขอฉีกหน่อย
ไงฉีก เดี๋ยวดูได้จะสักกี่ตัวไปลุยกัน อ้าวอ้าวเด้งเด้งเด้งโอ้โยและนี่คือเสียงของเด็กวัดโอ้โห
เนี่ยบอกแล้วว่ามันไว้ตกปลา
นี่ และนี่คืออะไร
ไว้ตกปลา
ไก่จ้า พี่เป้า
พี่เป้าพี่เป้า ว่าไอ้เหี้ยข้างล่างเนี่ยพี่เป้าชัวร์เลยว่าแม่งใส่กูตึกตึกตึกเลยเนี่ย
เทียม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห คันโกงมาแล้ว
โอ้
กด
ย
โอ้ย
ของจริงว่ะเฮีย
ของจริงของจริง
น่าจะต้องลองไปดมมาตัวนี้
เออโอ้โหหมึกกระดอน
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ไอ้หมึกนี่เขาเรียกว่าหมึกกะดอ
หมึกกระดอ
องอดอง
อง ตัวแรกของทริปนะครับ
บอกฟังให้จบก่อนฮะ
หมึกกะดอองอดอ
เมื่อกี้วัดเล่นนะเหี้ยแดกจริง
ไอ้เหี้ย
แดกจริง
เฮ้ยมา แววหมึกตัวแรกมาแววปิด นี่ฮะดูเด็ดดูใสๆโอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ว้าว ปิ๊บปั๊บ
แล้ว
โอ้ ยหมึกมาแล้ว
หมึกของแท้เอาเข้าเรือก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เอาเข้าเรือก่อน โอ้โหโดนแล้วครับเปิดซิงแล้วครับ
จับที่ตัวนี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
นี่นี่นี่
โอ้อีกแล้วครับ
นี่ นี่
อีกแล้วครับ
นี่
ไม่ได้แล้ว
นี่โอ้ย
ได้โย
สู้ตัวนี้ บอกอยู่แล้ว
กำลังจะบอกเลยบอกไม่ทัน
ไม่ทัน
กระดอหมา
ถ้าจะลงไอ้นี่ก่อนถ้าจะลงไปได้
มาพุ่งเลย
ต้องรีบปลดไปลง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  สุดยอดอ่ะคือคนมันเก่งอ่ะ คนมันเก่งอ่ะคือแบบ ยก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 แกว่งแกว่งแกว่งเดี๋ยวก็แดกโอ้ไม่อยากเอาเบ็ดลงน้ำเลยอ่ะ
ตอนนี้พี่เจได้กี่ตัวแล้วครับ30กว่าตัวได้ครับ
7 8 9
10
10 11 12โอ้โห 2ตัว
โอ้โห อ้าวคนละตัว อันนี้คนละตัวอยู่
เดี๋ยวมาดูครับ
คนละตัวคนละตัว
คนละตัวอยู่ ตีเสมออยู่
อุ้ยโชว์กล้องกันดีครับน้องๆน้องๆโชว์กล้องดีครับ
โอ้โห เป็นไงเราเป็นไงเราเป็นไงเรา ไอ้ไงนี่ไงเรามาเป็นฝูงนี่
นี่ไงมาแล้วฝูงมาแล้วเนี่ยโอ้
นี่ไงเรานี่ไงเราโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่เจ้าแดก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห หมึกกระดอ กระดออีกแล้ว
ตัวที่เท่าไหร่40แล้วนะครับ
เนี่ยเสียบไม้กันเสียบไม้กัน
กระดอตัวที่40แล้วนะครับ
ได้หมึกเยอะแล้ว นะฮะตากูไปครึ่งนึงแล้ว ตาตกตาตกลมมันเย็นนะครับ ลมเย็นทำไงนอนดิ นอนดิครับไม่ไหวแล้ว นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะครับตอนเช้า เดี๋ยวตื่นแม่งเช้าๆเลย
何お前はもう死んでいる。
นี่วะ แม่งไอ้แม่งนี่ไม่ใช่ไม่ได้
ซัด ปัสสัก
ซาบิกิ ซาบิกิ นี่น้องมันต้องนอนเยอะๆไหนขอมันต้องนอนเยอะๆครับน้องๆซาบิกิมาสาก
บอยเฮียขึ้นมาแต่ละตัวของกูสัตว์ใช้ได้ตัวไอ้เฮีย
โอ้ เฮ้ยเหลืองอินซี
ก็มีอะไรดีอะไรจ้า
เอาไปทอดอร่อยอันนี้
ว้าว
เหลืองอินซี ทอดอร่อยครับตัวนี้
จริงครับ
Okay.
นี่ ผมฝั่งชิมาโน่นะ หอยโป้ง ไดว่า สายสุดสายสุด
Okay.
ตัวสุดทั้งคู่ ชุดนี้แลกมอไซค์ได้ วันนี้ใช่เฟซลุงแขกป่ะครับ ใช่ป่ะแต่วันเนี่ยคนที่คุยอยู่ สอบอ่ะ อินซี80 โลครับ
ทิ้งแม่งไปทั้งพวงเลย
ทิ้งไปเลยครับ เติบ
กับห้า
นะฮะ ใหญ่ครับ
แล้วเรากองหน้าดีละกองหน้ากองหน้า
ตรง รอยสายอยู่ตอนนี้ต้องทำแข่งกับเวลาครับเพราะว่าแม่งมีโคตรเยอะเลยเรือ หลายลำมาก ต้องแข่งกับเขา
ซีนไหน ซีน
เนี่ยนอนใช่ไหม
ชาบโอ้ยโอ้โห ตีน โอ้โห ของดีจริงครับเหยื่อ JD Jigging ฮะ
ดี
ดูด้วยนี่ เจิมให้นะป้อง
เจิมแล้ว
เจิมแล้วครับผมไวคราฟฮะนี่ไวคราฟ
ไอ้สัสใหญ่กว่าปลาซาบิกิหน่อยนึง
ใหญ่กว่าซาบิกิหน่อย เพื่อน สัตว์โดนตบยังเจ็บ
มาแล้วว่าตายยังไม่ออกเลย
โอ้ข้างกะเพรา
ข้างกะเพรา ข้างกะเพราลิ้นห้อยเลยครับ
จิกได้ข้างลายตัว
จิกได้ข้าง
เนี่ยไอปลาเนี่ยอาวุธเยอะมาก เนี่ย ข้างหลังอุ้ยเหี้ย นี่
โดนแล้ว
แค่ชี้นะเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
ไปชี้มัน
ข้างหลัง แก้มเนี่ยแก้ม มีแหลมๆเนี่ยเห็นไหมสองข้างเลย ข้างล่าง ทิ่มได้หมดอ่ะ ดูดิ
ก็คือรอบตัว
ใช่
ง่ายๆเลยแม่อาวุธรอบตัวเลยเชี่ย
ไอเนี่ยเวลาจับต้องระวังมาก
ปกติมันพกมีดด้วยนะ
เออ นี่มันเอาปืนเก็บไว้เนี่ยซองใส่ปืนเนี่ย จุกข้างหลัง
ขนาดจับแป๊บเดียวยังโดนทิ่มโชว์
มันหนักวะ
นั่นไง
นี่ขนาดพี่เจแค่กอเนี่ย
ฆาตกรฆ่าทหารเรือมาแล้วจ้า
เล็ก
โอ้ยติดปาก
โอ้โหดูปากแม่งดิ ปากแม่งยังร้อนเลย
ปลาฆาตกร
ปลาสีฟ้า
ปลาฆาตกร
ปลาฆาตกร เบิ่มเบิ่ม ใหญ่เบิ่ม โอ้โดนโดนโดนโอ้ย โดนครับโดนโดนครับโดน ใช้เหยื่อต่อได้ด้วยเนี่ย ของแท้ครับ แล้วครับ
สีจิ๋วสีจิ๋วเว้ย
สีจิ๋ว สีจิ๋วก็เอา
ยิกทำไมเฮ้ยใหญ่สุด ใหญ่สุดในวันนี้ ชนะ
อุ้ยอย่างเกยเว้ย
ไม่ใช่
ให้ตายดีกว่า ไม่ช่วยดีกว่า
ลงปัดมาหัวแตก
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยเว้ย ตัวเบลเลอร์ นี่ของแท้
ของแท้
ของแท้ครับผม
เฮ้ย
สกัดดาวรุ่ง
มีเรื่องเลยมีเรื่องเลย
สกัดดาวรุ่งไต่แล้ว
เอาให้พอใจ แล่แล่แล่ใหญ่แล่ใหญ่
มันตกใจใช่ไหมครับ
เก๋าแท็กกู
งับโอดใครมาปะ
ใกล้เลยพี่ โดนโดน โอ้ตัวเปีย โดดโชว์ด้วย โอ้ยโคตรมันเลยเมื่อกี้ถ่ายอยู่ปะ ฮะก็กลับแล้วนะฮะ
ได้ดี
โหบอกเลยเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยมากนะฮะพี่เจเป็นไงปลารวมอ่ะดูดิ
ได้มา6 ตัว
ไม่คุยเยอะ
ทำไมแขนพี่มันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่มีแรงแล้ว
ฮะโอ้โหแขนพี่มันหมดแรงอ่ะ
แขนเปี้ยแล้ว
โอ้โหไม่ไปทำอะไรมาวะเนี่ย
ซาบิกิ
เพราะว่าตอนนี้
ซาบิ
โอ้โห
ตกซาบิกิเยอะไปหน่อย
เหยื่อดีฮะเหยื่อมันดี
ก็ต้อง โอ้
แค่ปั่นเก่งข้อรอได้เลย
พี่ซีกินเลยกินเลยฮะ
อ่ะถูกต้อง
วิ่งมาเจอปลาวิ่ง
โอ้ยเหยื่อจิกเหยื่อจิก
มาเจอปลาอยู่หน้าบ้านนี่เอง
มาโถ เหยื่ออะไรนะเหยื่ออะไรนะ
เหยื่อโบสครับ
วิ่งไป
โอ้โห
ไม่ใช่อะต้องเจดี
เหยื่อเจดีโบมันใหญ่
อ๋อ
Okay.
ไหม
ใหญ่ไปอันนี้ยังเป็นรุ่นเจดีอยู่ไง
อ่ะ ไม่อยากจะคุยก็มันเห็นกันอยู่
ใช่ก็ดูผลงานเนี่ยครับ
ใช่ไหม
ดูไซส์เนี่ยดูไซส์
ดู โอ้โห
จับที่
อันนี้ปลามึงวะเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย
เล็บมาลงตรงเล็บ
โอ้โหป้าอูแม่งใหญ่กว่า
อินซียังเป็นลูกอยู่นะเก็บลูกมา
ก็ทั้งหมดเราก็ได้เท่านี้เนาะ
ครับ
แล้วส่วนใครอยากจะมาสนุกเหมือนเราแบบนี้
ก็ติดต่อไต้บอลเลยครับ
ติดต่อนี่เลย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 
นี่ไต้บอล
ครับ
ติดต่อยังไงครับ
มันติดต่อยากหน่อยบางทีก็
ต่อยัง
ตีหม้ออยู่อะไรประมาณนี้ ครับก็ติดต่อได้ทางเบอร์ครับ 0907961612 หรือทางเฟซนาวีจิตวัฒน์เลยก็ได้นะครับผม ทักมาได้ตลอดยกเว้นเวลาที่ตีหม้ออยู่
โอเคก็ฝากช่องด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วย
อีแล้วก็อีกช่องนะช่องเจดาพ่อค้าปลากิมนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด
นะครับ
Subscribe ก็วันนี้ได้มา featuring กับเฮียเขายังไงก็อย่าลืมเนาะกดติดตามทั้งสองช่องไว้เลย
ครับ ใช่ใช่ช่วยหน่อยช่วยตามหน่อยกดเถอะแม่งไม่ยากหรอก
นะ
จริง
Okay.
แต่บอล
ครับ
สรุปแถวนี้หมอนวดอยู่ที่ไหนนะ
ไม่บอกหมายลับ <laughs>
หมายแล้ว
หมายโฉมงามไม่บอกเลย
ไม่ใช่จะไปนวดนะ
หมายโฉมงามไม่เคยบอกเลยนะ
โอเคสำหรับวันนี้
ไป
สวัสดีครับบาย
ครับ
ครับ